สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับช่อง Bowsara นะคะ วันนี้บัวจะพามารีวิวการเข้าแบบเพื่อเทคาน ในบ้านที่เราทำการรีวิวต่อเติมขยายตัวบ้านนะคะ คราวนี้ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของบ้าน ทรงโมเดิร์นนะคะ ขนาดความกว้าง สิบสามคูณเก้าจุดแปด เมตรค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าวันนี้เรามีการทำอะไรกันบ้างค่ะ หลังจากที่เราผูกเสาผูกคานแล้วนะคะ เทตอหม้ออะไรเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะเข้าแบบไว้เพื่อที่จะเทคานนะคะเพื่อนๆ คราวนี้มาดูเหล็กที่เราใช้นะคะ ตัวเหล็กจะเป็นเหล็กข้ออ้อยขนาด สิบสองมิลลิเมตรนะคะเพื่อนๆ เหล็กเสาเหล็กคานเช่นกันนะคะ ห้องนี้จะกว้าง สามเมตรคูณสี่เมตรนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นทางเดิน ในส่วนความสูงของคานนะคะ เราจะเทปูนสูงอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ค่ะ แล้วนี่นะคะ ช่างเราก็จะตีตัวรัดแบบคานไว้นะคะ โดยมีความกว้าง สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้เสาหน้า หก นิ้วค่ะ เสาตัวนี้นะคะ หน้า หก นิ้วต่อความกว้างของคาน สิบห้า เซนติเมตรค่ะ แต่หากเราใช้เสาหน้ากว้างกว่านี้นะคะ ก็ความกว้างก็อาจจะมากกว่านี้นะคะ อาจจะเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ นะคะ ช่างเอกของเรานะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเอาดินนะคะ เทไว้กันปูนใต้ท้องคานไหลออกมาค่ะ นี่ก็จะเป็นช่างหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ เอาดินเทไว้กันปูนใต้ท้องคานไหลออกค่ะค่ะ โดยทั่วไปแล้วหลังจากเรา เอ่อ เข้าแบบคานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการเทปูน แล้วก็โดยทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน แกะแบบออกแล้วค่อยเอาดินเข้าไปนะคะ นี่ก็จะเป็นช่างมากประสบการณ์ของเรานะคะ เรามาดูวิธีการเข้าแบบคานนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นการรีวิวการเข้าแบบเพื่อเทคานนะคะ วันนี้โบก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปหน้าของโบนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย